หลังจากที่ลงคลิปเกี่ยวกับ Minecraft Education Edition ไป 2-3 คลิปนี้นะครับ ก็มีคำถามกลับมาครับว่า ตกลง Minecraft for Education Edition เนี่ยมันเป็นเกมหรือมันเป็นอะไร แล้วทำไมมันถึงมีคำว่า Education ต่อท้ายนะครับ ก็ เพื่อให้เป็นการ เข้าใจง่ายๆ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายนะครับว่า คำว่า Education หลัง Minecraft มันคืออะไร และ Minecraft เป็นเกมจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเริ่มมาเลยนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ Minecraft เนี่ยมันเป็นเกมมาก่อน และตอนนี้มันยังเป็นเกมนั่นแหละครับ แต่ว่า อยากจะให้มองว่ามันไม่ใช่เกมที่เล่นเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะครับ มันจะมีหลักการพื้นฐานอยู่นะที่เรียกว่าเป็น Game Based Learning นะครับ ก็มี 6 หลักการด้วยกันตามในรูปนี้นะครับ สไลด์นี้ก็เอามาจาก Microsoft Minecraft Education นี่เลยนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่เราเรียนรู้อะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเราใช้เกมเข้ามาช่วยเนี่ย มันจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความสนใจมากขึ้นนะ โดยธรรมชาติของ Game Based Learning เนี่ยจะมีอยู่ 6 วิธีนี้ 6 วิธีนี้นะครับ หนึ่งเลยก็คือ the failure dynamic เวลาเราเล่นเกมเนี่ย มันจะมีความท้าทายเกิดขึ้นนะ ถ้าใครเล่นเกมก็จะรู้ว่าถ้าเราเล่นเกมแล้วมันง่ายเกินมันจะเบื่อทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เรียนรู้ด้วยการเล่นเกมเนี่ย มันก็จะมีแบบความท้าทายเกิดขึ้นให้เราสามารถแพ้ได้ แล้วก็เริ่มใหม่ได้เพื่อที่มาหาทางแก้ไข ก็มีการ take risk นะครับ มีการ เสี่ยงภัยต่างๆได้ แต่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกม โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆนะครับ สองคือตรงนี้นะครับ the flexibility dynamic ก็คือว่าเกมเนี่ย มันเป็นรูปแบบของ sandbox นะครับ เวลาที่เราได้วัตถุประสงค์อะไรมา หรือได้คำสั่งอะไรมาในเกมเนี่ย มันจะสามารถ แก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยวิธีการ ที่แตกต่างกันได้ ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการเดียวกัน เกมแบบนี้เรียกว่าเป็น sandbox เกมนะครับ Construction Dynamic นะครับ ก็เป็นการที่ช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถสร้าง โลกของตัวเองขึ้นมาได้ แต่ว่ามันอยู่ในเกมนะครับ คิดซะว่ามันเป็นเลโก้ชนิดหนึ่งละกัน เหมือนกับเด็กเล่นเลโก้นะที่มาต่อกันจะสร้างเป็นบ้านตามจินตนาการตามอะไรของเขานะครับ แต่ว่านี่มันอยู่ในเกม แต่ในเกมนี้เนี่ยจะมีการ ใช้ หลักของฟิสิกส์ เคมีชีวะเข้ามาอยู่ในนั้นด้วยนะเป็นการสอดแทรกเข้าไปด้วย The Situate Meaning นะครับก็เป็นการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์สมมุติ คือเขาก็จะได้เล่นเป็น role playing หรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่ เขาจะสามารถ ใช้ชีวิตเป็นตัวละครใดละครหนึ่งก็ได้ตามที่เขาต้องการนี้นะครับ ซึ่งการเรียนแบบนี้เขาบอกว่าจะช่วยให้เด็กสามารถเรียนรู้คำศัพท์ได้ แล้วก็ มีการใช้เรื่องของ Math อะไรเนี่ยที่มันอยู่ในการก่อสร้างเนี่ยเข้ามาช่วยได้นะครับ System Thinking ก็ง่ายๆเลยคิดอย่างเป็นระบบนะครับ ก็ ถ้าเด็กต้องการจะแก้ปัญหาอะไรเนี่ยก็ต้องคิดก่อนแล้วว่าถ้าเป็นทำอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วจะแก้อย่างนั้นยังไง มีขั้นตอนยังไงบ้าง มองจากภาพใหญ่ๆเข้าไปแล้วมองให้มันเล็กลงนะครับ ว่าจะทำยังไงถึงแก้ปัญหาที่ได้มาได้ Build Empathy นะครับก็คือเนื่องจากมันเป็นเกมแล้วมันอยู่ในโลกออนไลน์ ทำให้เกมเนี่ยมันสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยกัน จากผู้เรียนหลายๆคนได้นะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นจุดเด่นของ Minecraft นะถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างห้องเรียนที่มีผู้เรียนเนี่ยมาช่วยกันแก้ไขปัญหาได้เนี่ย ก็จะทำให้มันน่าสนใจขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าเด็กก็จะได้มี empathy นะคือจะได้รู้ด้วยว่าคนอื่นเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เนื่องจากเกมเนี่ยมันเป็นตัวละครอันหนึ่งเด็กก็สามารถเลือกตัวละครที่ตัวเองชอบได้ ซึ่งมีผลมากๆเวลาเล่นเกมนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหลักการพื้นฐานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกม โอเคสำหรับในเกม Minecraft นะครับ จริงๆเนี่ย ที่จุดประสงค์ช่องนี้นะคือต้องการจะสอนให้คุณครูหรือผู้ที่ต้องการจะนำ Minecraft เนี่ยไปสร้าง สื่อการสอนเนี่ยทำให้เป็นนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเข้ามาดูก่อนแล้วกันว่า ส่วนตัว Minecraft Education เนี่ยเขามีอะไรให้แล้วบ้างนะครับ ถ้าเราคลิกไปที่ View Library นะครับ มันจะมีเมนูที่ว่า Subject Kit อันแรกเลยนะครับ Subject Kit คืออะไรนะครับ ก็จะเป็น ชุดคิดนั่นแหละสำหรับการเรียนรู้นะครับ ซึ่งแบ่งตามหมวดหมู่ต่างๆนะ ก็คล้ายๆบ้านเรา คล้ายๆ STEM บ้านเรา แต่ว่าจะมีแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Science นะวิทยาศาสตร์ Math นะครับ Computer Science Equity and Inclusion นะครับ การไม่แบ่งแยกนะครับ แล้วก็ความเท่าเทียม History Culture นะ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม Social Emotional แล้วก็มีเรื่องอื่นๆที่ คิดว่าจะต้อง มีการ เรียนรู้นะครับ ที่จำเป็นต้องเรียนรู้สำหรับเด็กนะครับ Literacy and Language เนี่ยก็คือภาษาพื้นฐาน e-sport เยอะมากเลย ก็เอาจริงแค่เล่นพวกนี้เนี่ยก็คุ้มแล้วนะ ก็คุ้มแล้วนะ เดี๋ยวจะลองเล่นสักอันหนึ่งแล้วกันแบบว่ายังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับเอาอันไหนดี พื้นฐานสุดเอาเป็น Science แล้วกันนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูก่อนนะ อย่างอันนี้นะครับ We are the Ranger เนี่ยก็คือเขาก็จะมีคำอธิบายนะว่ามันจะมี 5 บท ในเรื่องนี้นะครับ จะมี 5 บท บทนี้ก็จะมีโลกที่ เหมาะสำหรับเด็กอายุต่างๆกัน แล้วก็จะพูดถึงเนี่ยครับ การเดินทางข้ามแอฟริกาแล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ สามารถที่จะแก้ปัญหา แล้วก็สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาระหว่างทางได้นะครับ เรามาดูที่ Science กันดูดีกว่านะครับดู Science นะครับ ก็ ใน Science ก็จะมีเรื่องของเคมีชีวะเรื่องของ We are the Ranger นะครับExtinction Biodiversity Crisis นะครับ การสูญพันธุ์ ปัญหาเรื่องของการสูญพันธุ์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของอื่นๆอีกนะครับ ถ้าเราคลิกเข้ามาดูมันก็จะมีคำอธิบายนะครับว่าอควาเรียมเรื่องของ ผึ้ง อันนี้เรื่องของตา ลองดูเรื่องของตาของมนุษย์ก็ได้นะ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะครับ Example of how to cover content standard ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็น่าจะเป็นวิชาเรียนของเขานะครับ โอเค อธิบายการทำงานของดวงตานะ ก็ให้เด็กทำงานเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ดูว่าเด็กจะ เข้าใจไหมเดี๋ยวลองเล่นอันนี้กันดูดีกว่าปึ๊บ มาแล้วนะครับ นี่ถ้าเป็นเด็กนะครับ เด็กก็จะเข้ามาดูในนี้ปึ๊บ ก็จะมีโลก ขึ้นมานะให้เรา แล้วก็จะมีตัวละครอันหนึ่งที่จะทำหน้าที่สอนเรานะข้างหลังก็จะมีเหมือนลูกตาหรือเปล่านะ พอคุยกันบอกว่านี่คือลูกตานะ ประมาณนี้ ถ้า จริงๆมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเราก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ พอกดปุ่มนี้นะครับ จะเข้าสู่โหมด Immersive Reader นะครับ เราสามารถให้เขาอ่านให้เราฟังได้
This is a human eye. Like the other organs of your body, your eyes are amazing.
ถ้ามันเร็วไวช้าไปก็ปรับได้นะว่าจะเอา speed อ่านเร็วแค่ไหน เอาเสียงผู้หญิงผู้ชายนะครับ
Amazing. To learn about how your eyes work, read the signs. Don't forget to go inside and see how everything works.
โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากที่แปลเป็นภาษาไทยนะ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Choose Language นะครับ เลือกเป็นภาษาไทยตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลือกแปลทั้ง document นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เรา ก็ง่ายดีนะครับ
นี่คือดวงตาของมนุษย์
ก็สามารถเล่นได้ปกติ
เช่นเดียวกับอวัยวะอื่น ๆ ในร่างกายของคุณดวงตาของคุณน่าทึ่งมาก
ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เขาบอกว่าให้ลองเข้าไปดูข้างในสิ แล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นยังไงนะ หน้าที่ของเราก็คือต้องเข้าไปนะ เหาะได้ไหมเหาะได้นะครับ หรือเราจะเดินลงไปก็ได้อย่างนี้ เดินลงไป ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค เขาจะมีป้ายบอกข้างบนด้วยนะครับ Enter the eye อะไรสักอย่างหนึ่งchamber this is where the vision get made โอเค เขาบอกว่าไอเนี้ย sclera นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นชั้นสีขาวหนาๆที่อยู่ข้างนอกดวงตาของเรา ประมาณนี้ อ๋อ นี่เอง ที่เราเรียกว่าเป็นตาขาวเรานะครับ อ๋อ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ป้องกันไม่ให้แสงเข้าไปในตาด้วยนะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ พอเราเดินเข้าไปข้างในนะครับปึ๊บเข้ามา ก็จะมีป้ายให้อ่านเต็มไปหมดเลย โอ้ทำดีนะเนี่ย เลนส์ครับ นี่คือ transparent structure ก็คือภาษาไทยคือแก้วตาไหมใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดถ้ารู้นะครับนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราไม่โฟกัสเนี่ย กล้ามเนื้อตาก็จะ relax แล้วก็ เลนส์จะเป็น become round ก็คือเป็นวงกลมนี้เนาะ ลงมาอีกนะครับ โอเคเขาบอกว่าถ้าดวงตาเราตอนอยู่ในท้อง9สัปดาห์ โอเคนะครับ ถ้าเข้ามาข้างในปุ๊บ รู้สึกมันอยู่ในลูกตาจริงๆเลยนะครับ อันนี้คือ situated meaning นะครับก็นี่แหละครับ ตัวอย่าง light อันนี้คือแสงเข้ามายังไงเห็นไหมครับเนี่ย ก็คือเป็นแสงเข้ามา แสงเข้ามาแล้วก็ จะไปโดนกับ iris นะครับ iris pass to the pupil to the lens right focus in this room ก็จะเข้าไปข้างในปุ๊บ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 อย่างนี้ อ่ะนี่คือตัวอย่างดีกว่าเพราะใช้เวลาอ่านนานนะครับอันนี้คือตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กเข้ามาเล่นตรงนี้เขาก็จะรู้สึกอ๋อเฮ้ยอันนี้คือตาของเรานะอะไรเงี้ยลองคิดดูว่าถ้าเขาต้องไปเรียนแบบว่าในห้องเรียน หรือว่าอ่านหนังสือเองนะครับ โดยที่ ไม่ immersive ขนาดนี้ไม่ได้เข้ามาอยู่ในลูกตาเองขนาดนี้นะครับ ก็จะมีความน่าเบื่อ นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาเป็นเคมีแล้วกันนะครับผมขอเป็นเคมี tutorial ง่ายๆแล้วกันนะ อันนี้นะครับ เคมีนะครับ ก็เขาบอกให้เราเดินเข้าไปดูนะ ซึ่ง ใน World เนี่ยจะเป็นการสอนเคมีแบบง่ายๆนะว่าใน Minecraft Education เนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้าง ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้แน่นอนว่ามีเฉพาะในเวอร์ชันนี้เท่านั้นนะเวอร์ชันอื่นไม่มีนะครับ อย่างเช่นนี้เขาเรียกว่าเป็น Element Constructor นะครับ ก็เป็นตัวที่สร้างธาตุขึ้นมา เราเปิดเข้าไปดูนะครับ ก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าธาตุเนี่ยเป็น ส่วนประกอบที่เล็กที่สุดนะครับ ก็คือเป็นอะตอมด้วยนะครับในอะตอมเนี่ยก็จะมี โปรตอน อิเล็กตรอน แล้วก็นิวตรอนนะครับ โปรตอนก็เป็นโปรตอนนิวตรอนเป็นขั้วบวกนะครับ ก็จะอยู่ ตรงกลางนะ แล้วก็อิเล็กตรอนเป็นขั้วลบจะวิ่งอยู่รอบโปรตอนและนิวตรอน อันเนี้ยเขาเป็นอุปกรณ์ที่สร้างธาตุขึ้นมาได้นะครับ เช่นถ้าเราปรับว่าให้เป็นโปรตอน1ตัว อิเล็กตรอน1ตัวนะครับ แล้วก็นิวตรอน1ตัว หรือโปรตอนกับนิวตรอนเอ้ยโปรตอนกับอิเล็กตรอนนะไม่มีนิวตรอนนะเราก็จะได้ธาตุไฮโดรเจนขึ้นมานะครับ หรือถ้าเป็นโปรตอนกับนิวตรอน อย่างนั้นหนึ่งก็จะได้ไฮโดรเจนเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันเป็นไอโซโทปนะครับไอโซโทปไม่รู้จำกันได้ไหมหมายความว่าธาตุที่มี เป็นธาตุเดียวกันเนี่ยแต่ว่ามีจำนวนโปรตอนและนิวตรอน ต่างกัน ไม่ใช่สิ โปรตอนต้องเท่ากันเนี่ย แต่นิวตรอนต่างกันนะครับ เป็นไอโซโทปนะครับ ก็จะสร้างเป็นไฮโดรเจนได้ หรือถ้าเป็น เท่าไหร่นะ ที่จำได้ 11 หมดนี่จะเป็น โซเดียมหรือเปล่า เป็นโซเดียมนะครับ ถ้าเป็นโปรตอน 11 อิเล็กตรอน 11 นิวตรอน 11 นะครับ ก็เป็นโซเดียม แล้วในรูปก็จะมีตรงเนี้ย ก็คือตรงกลางก็เป็นนิวตรอน กับโปรตอนอยู่เนาะ แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งข้างๆอันนี้โอเคมีแล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับในการสร้างธาตุ พอเราได้ธาตุเสร็จทำยังไงนะครับ เราก็สามารถเอาธาตุมาสร้างสารได้นะครับ เช่น อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเขามีตัวอย่างให้ตัวอย่างสารมาให้นะ โอเค Compound Creator คือตัวสร้างสารประกอบนั่นเอง เขาบอกว่าถ้าเรามีธาตุ คาร์บอน 2 ไฮโดรเจน 3 โซเดียม 1 แล้วก็ออกซิเจน 2 ครับ เราจะสามารถสร้างโซเดียมอะซิเตตได้ โซเดียมอะซิเตตก็เป็นสารตั้งต้นนะครับของสารประกอบหลายๆอย่างเราใส่เข้าไปนะครับนี้ เราจะผสมนะครับคาร์บอน 2 ไฮโดรเจน 3 โซเดียม ออกซิเจน 2 เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นโซเดียมอะซิเตตขึ้นมา ไม่ได้สร้างได้ทุกอย่างในโลกนะครับ คือสร้างได้ตามส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีตารางให้อยู่นะครับว่าเขาสร้างอะไรได้บ้าง นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ต่อมาตรงนี้เป็น lab table มันโต๊ะ lab นั่นเอง ก็เขาบอกว่า โต๊ะนี้เนี่ยเอาไว้สร้างเอาสารประกอบที่ได้มาสร้างเป็นไอเทมนะครับ เช่น ถ้าเรามีโซเดียมอะซิเตต4อันอย่างนี้เราวางเรียงกัน มันจะสามารถสร้างไอเทมหนึ่งขึ้นมาได้ชื่อว่า ice ball นะครับ กด combine ปุ๊บ เราก็จะได้เป็น ice ball ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปปาได้ อย่างนี้นะครับ ซึ่งมีไอเทมมากมายเลยที่สามารถสร้างได้นะครับ เช่นนาเลนหนึ่งก็เป็นสร้าง lightsaber ได้อะไรเงี้ย ซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ในการสร้างหลายอย่างเลยประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราอยากจะดูว่าไอ สารประกอบแต่ละชิ้นเนี่ยมันสร้างมาจากอะไรนะครับ ก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับ เป็น material reducer ก็สามารถใส่เข้าไปนะครับ อย่าง ice bomb เนี่ยก็จะเป็น โซเดียมอะซิเตต4อันที่เพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ หรือถ้าเราใส่โซเดียมอะซิเตตเข้าไป ก็จะเกิดจากสิ่งเหล่านี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆมีอีกหลายอย่างนะที่เล่นได้นะครับในโลกนี้นะครับ มาโลกของฟิสิกส์บ้างนะครับ เราลองมาสร้างบอลลูนกันแล้วกันครับ ดูว่าบอลลูนทำงานยังไงนะครับ ผมจะเอาอุปกรณ์ที่เขาต้องการ มาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาดูตามรูปนี้นะ เขาก็จะมีบอกว่า เอ๊ะถ้าเราจะสร้างบอลลูนนะครับ เราต้องมีตัวเนี้ย rope red แล้วก็มีลาเท็กก็คือยางล้อมรอบนะครับ ยางล้อมรอบ แล้วตรงกลางต้องมีก๊าซฮีเลียม แล้วก็มีเชือกนี้นะครับ แล้วก็มาสร้างได้ นะเราต้องวางให้เหมือนกับของเขานะครับ ก็มี red dye อันนี้อันนึงปึ๊บ แล้วก็มีลาเท็ก วางนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็มีเชือก เชือกแค่อันเดียวพอ ปึ๊บ แล้วก็มีฮีเลียมตรงกลาง นี่นะครับ ก็จะได้เป็นบอลลูนแดงมานะหนึ่งอัน บอลลูนมาทำอะไรนะก็ สมมุติว่าเราเสกหมูขึ้นมาตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วเรา ผูกบอลลูนไว้ให้หมูปุ๊บ บอลลูนก็จะพาหมูลอยขึ้นมาอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องของฟิสิกส์นะครับ เราก็สามารถจะผูกไว้กับเชือกผูกเชือกไว้กับเสาอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งแล้วก็มีเรื่องของการทำ คบเพลิงนะครับ ว่าคบเพลิงแต่ละสีทำจากอะไรนี่ก็เป็นตัวอย่างที่สามารถเรียนรู้ได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากจะนำเสนอว่ามันสามารถเรียนรู้ได้ยังไงนะครับ ก็อันนี้จะเป็น World Map ที่ชื่อว่า Somewhere in Europe นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับอันนี้เป็นโหลดมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งจะมีผู้ที่เป็นมืออาชีพในการสร้าง World Map นะครับทำมาแจกนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น World Map ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องมืออย่างดีเลยนะครับ ที่ในการสอนนักเรียนเราให้รู้จักความโหดร้ายของสงครามนะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ สงครามนะ ก็ลองคิดดูนะครับว่าในเหตุการณ์จริงในชีวิตจริงเราเนี่ย ไม่มีใครอยากจะไปจำลองอะไรที่มันดูแบบ ดูแล้วหดหู่นะครับ ดูแล้วแบบไม่สบายใจดูแล้วไม่สบายใจนะครับ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยก็ควรจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์เอาไว้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เพราะฉะนั้นการจำลองเหตุการณ์ที่เราบอกว่าเป็น situated meaning นะครับ ก็จะประมาณนี้ก็คือ พาเด็กเนี่ยเข้ามาให้ดูว่าช่วงสงครามเนี่ยมันน่ากลัวนะ ถ้ามองบนฟ้าก็จะมีเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับกำลังยิงกันอยู่นะมีเครื่องบินกำลังไล่ยิงกันอยู่นะครับ แล้วก็ตึกรามบ้านช่องก็พังนะครับ ซึ่งเขาสามารถเดินเข้าไปชมนี้ได้ คือจริงๆเนี่ย มันสามารถที่จะทำแบบว่าเป็น ป้ายบอกนะครับ ว่าอันนี้คืออะไรคืออะไรก็ได้ แต่ว่าคิดว่าใน World เนี่ยผู้พัฒนาเขาคงไม่อยากจะระบุว่าเนี่ยมันคือที่ไหน แล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ก็ยังสามารถใช้สอนได้นะใช้สอนได้ นะครับ เช่น เนี่ยก็มีเครื่องบินตกนะครับ ก็ค่อนข้างจะเหมือนจริงนะครับ พื้นก็พังเนี่ยครับถ้าเรามาดูนิดนึงก็เนี่ยจะมีตึกที่มันพังลงมานะครับ ไฟกำลังลุกอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยตึกนะคือเขาทำละเอียดมากจนสามารถเดินเข้ามาเนี่ยในตึกได้นะดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ละเอียดมากนะ หรือถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะ ตึกนี้ก็พังเหมือนกันนะตึกนี้ก็พังเหมือนกัน ข้ามไปฝั่งนู้นก็มีเนี่ยนะครับ มีอันนี้น่าจะเป็น เครื่องบินกำลังถูกบินชนหรือเปล่าประมาณนี้นะ นะครับ แล้วก็เครื่องบินไล่ยิงกันข้างบนนะมาดูข้างบน รายละเอียดเขาดีมากนะเขาทำดีมากนะครับอันนี้เป็นถือเป็นงานที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ อันนี้นะครับ มีควันออกมานะครับนี่เห็นไหม แล้วก็มีไฟลุกมีกระสุนยิงออกมานะครับถ้าลงมาฝั่งนี้นะครับก็ จะมี รถถังอยู่ นี่ครับมีรถถังอยู่นะครับ ก็ทำเหมือนจริงมากนะครับเหมือนจริงมาก ก็แบบนี้เข้ามาดูก็รู้สึกหดหู่แล้วจริงๆนะตอนที่เล่นก็รู้สึกหดหู่แล้วนะครับเพราะว่า มันทำแบบ immersive จริงครับเป็น situated meaning จริงนะครับ อ่ะอันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะครับ ไปดูอื่นมากสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับหรือว่า Taj Mahal นะ Taj Mahal เนี่ยก็อยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับอินเดียนะ ก็อันนี้คนทำก็อลังการจริงๆผมขอแสดงความนับถือคนทำเลยนะครับ ตอนนี้แมปกำลังโหลดอยู่นะครับสังเกตดูว่ารายละเอียดมันเยอะมันใช้เวลาโหลดนานนะครับรู้สึกทางนี้มั้งที่จะไป Taj Mahal ก็ทำเหมือนจริงมากนะครับทำเหมือนจริงมากนะครับมี ต้นไม้มีพื้นอะไรอย่างนี้นะครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็น ทางเข้านะครับทางเข้า ตรงทางเข้านะเพราะฉะนั้นทัชมาฮาลจะอยู่ทางนู้นนะครับ ขออนุญาต บินไปนะครับ โอเค นี่นะครับอันนี้ก็เป็นทัชมาฮาลนะครับ แบบนี้เนี่ยคนทำก็ค่อนข้างจะ อลังการมากๆนะคือนับถือในความพยายามแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับ ของจริงนี่ก็จะมีประมาณนี้นะมีน้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็มีต้นไม้รอบข้างนะคือผมเคยไปดูของจริงมาแล้วนะครับ ก็จะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ของจริงเนี่ย ลองคิดดูนะครับว่าการที่เราจะไปสิ่งอะไรที่เป็นอย่างนี้ได้เนี่ย หนึ่งเลยคือ ต้องเดินทางไปจริงๆนะค่าใช้จ่ายเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับและที่สำคัญไปถึงเนี่ย คนจะเยอะมากๆนะครับยิ่งอินเดียไม่ต้องพูดถึงนะครับนักท่องเที่ยวเอ่ยคนในท้องถิ่นก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเนี้ยให้เด็กมาดูเป็นไอเดียนะว่าทัชมาฮาลเนี่ยข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถบินไปดูรอบๆได้นะครับนี่ โอเค นี่ครับจะมีเสาอยู่ข้างๆนะครับ ทัชมาฮาลนี่ก็เป็น สิ่งหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะเมื่อนานมาแล้วนะครับนานมาแล้ว ลองพาเดินดูนะครับที่สำคัญนะครับเข้าไปข้างในได้ด้วย เข้าไปข้างในได้ด้วยนะครับนี่นะครับเข้ามาก็จะรู้สึก immersive นะครับเพราะว่าความมืดแสงเสริงอะไรก็จะหายไปนะครับ เช่นกันอันนี้ก็เหมือนฟิสิกส์นะถ้าเราอยากจะได้ไฟนะครับเราก็ถือ คบเพลิง สีแดงก็ได้ อย่างนี้นะครับแล้วก็ปักไว้นะครับก็จะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หรือถ้าอยากได้แบบไฟใหญ่ๆก็ นี่นะครับเราไปวางดูนะปุ๊บก็จะสว่างมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเดินผ่านไฟไฟก็ติดเราก็เป็นหลักฟิสิกส์นะครับว่าไฟก็ต้องมีควันเนาะ นี่ก็เป็นด้านในนะครับจริงๆรู้สึกทัชมาฮาลจริงๆจะมีชั้นใต้ดินด้วยนะจำไม่ผิดนะ หรือจำผิดหรือเปล่าจริงๆด้วยมีจริงด้วยนะครับ เขาก็ทำชั้นใต้ดินมาด้วยนะครับ นี่นะครับจริงๆมันคงมีทางเดินลงแหละแต่ว่าเรามาทางลัดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะช่วยเป็นไอเดียให้นะครับสำหรับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะว่าเอ๊ะตกลง Minecraft เนี่ยเรียนยังไงแล้วมันจะเป็นเกมมันจะไปเรียนได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ที่นำมาให้ดูวันนี้นะครับ ก็ถ้ายังไงชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ติดตาม ข้อมูลเกี่ยวกับเกม Minecraft นะที่เป็นเกมเบสนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า